โอเคกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ผมโต้ชิลิกเช่นเคยกับเกม Gray Zone Warfare นั่นเองครับผมวันนี้เราจะมาทำ quest ของ Turncoat นะครับผมก็เป็น quest Uninvited Guests นะครับผมก็อ่านประมาณนี้ครับผมถูกผิดขออภัยด้วยจะเป็น quest ที่เราต้องฆ่า bot ทั้งหมด ยี่สิบ ตัวในแบนป้านะครับแบนป้าเราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับผมโอเค ถ้ารู้แล้วจะรออะไรก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผมเราก็เคลียร์ bot ครบ ยี่สิบ ตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ quest ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยโอเคครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ